ซิงค์กับแมงกานีสกับเหล็กเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับดังนั้นน่ะการปรับค่าให้อยู่ที่ 6.5 เนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งที่ธาตุอาหารทุกตัวนะครับสามารถที่ มีประโยชน์ต่อพืชได้นะครับถ้า <coughs> กรดจัดไปนะครับเหล็กก็มากแมงกานีสก็มากนะครับซิงค์ก็มากมันก็จะกลายเป็นกรดนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้คือเวลาอธิบายกับเกษตรกรก็จะผมก็อธิบายแบบนี้ครับเนาะ เมื่อกี้พี่คุยกับพี่บอกว่ามีสารเม็ดฟูนาโนอะไรทั้งนั้นนะครับจริงๆแล้วพืชมันต้องการแค่นี้เองแหละครับ NPK นะครับธาตุอาหารรองก็มีแคลแมก ซัลเฟอร์จุลธาตุก็มีโบรอนซิงค์อะไรก็ประมาณนี้ครับมันไม่ได้มีสารวิเศษวิโสอะไรนะสารเทวดาที่เขาขายกันนะครับ จริงๆนะพื้นฐานถ้าเราจบเกษตรมามันมีแค่นี้จริงๆมันไม่มีวิเศษวิโสไปกว่านี้แล้วครับขอแค่ได้แค่นี้ก็พอแล้วครับอย่าไปใส่ไอ้แบบ เยอะแยะอย่างนั้นนะครับมันเกินเนาะ คราวนี้เราต้องการผสมเกสรให้ดีขึ้นใช่ไหมเป็นเรื่องของผสมเกสร ดอกมันติด ไว้ได้ง่ายไม่ร่วง โจทย์มันก็ต้องบอกว่าต้องใช้โบรอน โบรอนก็อยู่ในรูปของ บอริก เราก็มีกรดบอริกให้อีกในชุดนี้เห็นไหมครับได้มาแล้วเห็นไหม เราต้องการอะไรอีกคุณภาพใช่ไหม สีสันเวลาอันนี้จะนอกเรื่องหน่อยนะก็จะบอกว่าเม็ดใสอย่างไงใช่ไหมภาษาเซลล์เขาจะบอกเม็ดใส สวยสีสวยเขาก็ต้องใช้อะไร แมงกานีสซัลเฟต นะครับเราก็ได้แมงกานีสกระตุ้นเอนไซม์อะไรต่างๆเมื่อละลายน้ำเราก็จะได้อีกตัวก็คือกำมะถัน ครบเลยเห็นไหมใกล้เคียงเลยเห็นไหมซัลเฟตกำมะถันก็มีเหล็กก็มีแมงกานีสก็มีโบรอนก็มีสังกะสีก็มีโพแทสเซียมก็มีแมกนีเซียมก็มีแคลเซียมก็มีไนโตรเจนก็มี แต่ขายลิตรละ20 บาท เป็นวิทยาศาสตร์ไหมครับ เนี่ย มันเป็นเหตุผลถ้าเราไปฉีดมะม่วงไปฉีดมะนาวอะไร ก็พืชมันต้องการเพียงแค่นี้ครับมันไม่ได้วิเศษวิโสต้องการ สารอะไรที่แบบบ้าๆบอๆอย่างนั้นนะใช่ไหมมันพื้นฐานมันมีแค่นี้ครับ แต่ว่าเราลงทุนแค่20 บาทใน20 บาทเวลาผมผสมให้นะครับเขาก็จะเห็นเลยว่ามีสารอะไรลงบ้าง อันนี้การยอมรับของเกษตรกร มันก็เชื่อแล้วใช่ไหมเวลาอธิบายให้อธิบายแบบนี้มันมีครบไงครับ และสุดท้ายสิ่งที่จะตอบโจทย์ว่าดีไม่ดีก็คือไงเขาเอาไปฉีดครับ ฉีดแล้วมันไม่ต่างกับ300 400อ่ะ มันก็จะน้ำมันเพราะว่า มันใช้ได้ผลจริงครับมันเป็นความหวังของชาวบ้านแล้วมันลดต้นทุนได้ไงใช่ไหมเงิน500 บาท ไปตลาดได้ลิตรเดียว แต่500 บาทถ้ามารวมกลุ่มกัน ได้20 ลิตรเลยอ่ะใช่ไหมลิตรละ20 บาทใช่ไหม เนี่ยก็คือเหตุผลว่า ทำไมเราถึงจะ สอนเรื่องนี้ครับเนาะ อ่ะเนี่ยดูเปอร์เซ็นต์ของมันสิ ใช่ไหม อันนั้นคืออะไรรู้ไหมน่ะผมไม่อยากจะบอกนะหวีทองไงที่เราใช้ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมขวดละ20 บาทคุณรู้ไหมในหวีทองมีอะไรแมก1เหล็ก 0.01 แมงกานีส 0.01 ทองแดง 0.01 สังกะสี 0.01 โบรอน 0.01 แต่ของเราถ้าเราทำเป็นไง 6 2 3 3 1 1 8 เห็นไหมล่ะ มันก็พอได้นะผมว่าใช่ไหมมาชนกับอะไร มาชนของโซตัส นี่โซตัสอันนี้ขายดีมากนะ แคลเซียม 7 โบรอน 0.8 ของเราก็ไม่ต่างกันนะครับใช่ไหมมันก็ได้เหมือนกันไง เนี่ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอบโจทย์ก็คือเขาก็มาขายกัน ทดลองใช้ก่อนและขายกลุ่มก็ได้ เกษตรกรก็ได้ใช่ไหมล่ะเนี่ยครับเขาก็ขายใส่แกลลอนไปเนี่ยครับทำกันเป็นเรื่องเป็นราว เนี่ย มันก็ไปได้ของเขานะ มีดกับเขียงก็ได้เพราะเราไม่ต้องไปสับอะไรใช่ไหมคุณมีแค่ถังกับน้ำเปล่า น้ำก็คืออะไรล่ะ น้ำสะอาดน้ำประปาน้ำฝนใช่ไหมน้ำคลองน้ำขุ่นก็ไม่ต้องเอามาใช้ก็ใส่มันก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยเสร็จปุ๊บก็ใช้วิธีลักน้ำเอาใช่ไหมที่สูงไหลลงไปหาที่ต่ำเนี่ยเขาก็ทำอย่างนี้ก็ปิดฝาจุกไปนี่คนติดสติ๊กเกอร์ก็ติดไปสติ๊กเกอร์ก็ไปทำมาแผ่นละ10 บาท แกลลอนก็37ตอนนี้ไม่ได้นะมั้ง40น้ำมัน20ใช่ไหมน้ำ20ก็100ตกลงต้นทุนมันอยู่ที่150 บาทเนี่ย5 ลิตรเนี่ยนะมีแกลลอน150 บาทต้นทุนมันจริงๆนะครับแล้วส่วนเขาไปขาย เท่าไหร่ก็แล้วแต่เขา อันนี้แต่ก่อนที่ผมมี สูตร1สูตร2นะครับแต่ตอนนี้ผมมาทำให้มันเป็นที่เดียวกันละเอามารวมกันหมดเลยเพราะอะไรครับ เวลาส่งเสริมมันง่ายครับไอ้นี่มันเขารู้สึกว่าจะยากแต่ว่า ชุมแสงเขาก็จะติดแบบนี้นะแต่ผมมาที่พืชไร่อะครับพวกอ้อยพวกมันพวก ข้าวโพดมันเป็นงานหยาบกว่าข้าวมันไม่สนใจหรอกครับมันบึกบักบึกบักใส่ไปตามเรื่องตามราวเอาก็เอาแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ สูตรที่ผมสอนนะครับถ้าเทียบก็ใกล้เคียงกับโพลีแอร์พัทเห็นไหมใครเคยใช้โพลีแอร์พัทนะครับขวด นี้ก็ 700-800 นะครับสูตรของเรา13 0 15แต่ของเขา758ของเราไม่มีฟอสฟอรัสนะครับ ของเราไม่มีฟอสฟอรัส เพราะมีฟอสฟอรัสปุ๊บเดี๋ยวมันจะไปตึงธาตุอื่นๆไว้ครับมันทำให้ตกตะกอนแล้วมันทำงานได้ไม่ดีนะครับแต่ฟอสฟอรัสอย่างที่ผมบอกก็คืออะไร2 ต่อ 1 ต่อ 2 ฟอสฟอรัสมันไม่ได้ต้องการเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะในดินเรามันก็มีอยู่แล้วใช่ไหม นี่ครับอันนี้ก็คือตอนอบรมเราก็ทำแจกเห็นไหม เอาเงินค่ากับข้าวแหละอย่าไปอะไรมาก ก็กินน้อยให้หน่อยอันนี้ผมพูดได้ไหมเนี่ยอย่าไปกินเยอะเลยกินเยอะก็เท่านั้นแหละเอาของกลับบ้านไปเถอะใช่ไหมก็บอกเขาให้เข้าใจนะครับถ้ามันจัดซื้อยุ่งยากมากเนี่ยผมก็ใช้วิธีนี้เอาอันนี้เราไปปรึกษาและสุดท้ายผมทำอะไรกับมันบ้างเราก็สามารถปุ๋ยเกล็ดเราก็ผสมเองได้นะครับอันนี้คือตารางปุ๋ยเกล็ดเห็นไหมปุ๋ยเกล็ดกิฟฟารีนปุ๋ยเกล็ดอะไรต่างๆที่แพงๆอ่ะ100 200อ่ะความจริงแล้วเอามาผสมเองได้เห็นไหมครับตามสูตรเห็นไหมครับแล้วก็เอาแม่ปุ๋ยที่มันเป็นปุ๋ยเกล็ดเองน่ะ12 60 0 13 0 46 46 0 0ที่มันเป็นรูปของละลายน้ำได้ดีนะกว่า 46 0 0 ที่รูปทางดินนะครับเนาะเนี่ยก็มาสูตรคุณต้องการสูตรอะไรล่ะคุณต้องการสูตรหนักหลังใช่ไหม16 8 3 2คุณก็เอา16 20 0มาเท่าไหร่140 กรัมคุณเอา13 0 46มา700 กรัมคุณก็เอายูเรียมา120 กรัมมาผสมกันใช่ไหมมันก็จะได้ปุ๋ยเกล็ดที่มีคุณภาพได้แล้วใช่ไหมแต่ลงทุนเท่าไหร่ครึ่งของครึ่งอีกใช่ไหมล่ะเนี่ยก็ทำไงเนี่ยรู้ไหมว่าทำไมมันเป็นสีแดงเราทำอะไรกับมันเราไปซื้อสีผสมอาหารมาใส่คุณจะเอาสีให้เหมือนตลาดก็ได้ใช่ไหมแค่ใส่ไม่กี่ซองมันก็ขึ้นสีแล้วครับเนี่ยก็ผสมเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะช่วยลดต้นทุนนะครับเนี่ยเราก็แจกให้ชาวบ้านอ่ะคำถามว่าทำไมเราต้องฉีดทำไมเราต้องใช้ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมก็นี่ไงครับในเมื่อ NPK ถ้าเป็นบ้านอ่ะมันก็จะเป็นโครงสร้างใช่ไหม NPK นี่เป็นโครงสร้างหลักเป็นคานคอดินเป็นเสาเป็นหลังคาเป็นอะไรแต่บ้านจะเป็นบ้านมันต้องเป็นอะไรมีหน้าต่างมี built-in มีเฟอร์นิเจอร์เราก็เลยต้องให้พวกแคลเซียมโบรอนซิงค์พวกอะไรอย่างนี้เข้าไปนะครับแต่ว่าการให้เนี่ยมันก็จะต้องรู้ด้วยว่าเฟอร์นิเจอร์มันแพงใช่ไหมยุคนี้เราไม่มีตังค์ไงแต่เราใช้ของถูกแต่ว่าบ้านมันงามได้อะเราก็ไปเลือกเอาสิเรามีสิทธิ์เลือกใช่ไหมเราเนี่ยผมก็บอกสูตรให้หมดแล้วเนี่ยก็วิธีผสมก็เนี่ยไม่ยากเลยนะคุณก็เอาน้ำมา200 ลิตรใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เติมน้ำไป150 ลิตรอ่ะอันนี้ก็คือน้ำเปล่านะครับถัง200 ลิตรนะคุณหนึ่งคุณเติมอะไรลงไปล่ะคุณก็ใช้15 0 0สิเนี่ย25 กิโลใช่ไหม2ก็คุณก็ใช้10 0 0 25 กิโล3คุณใช้อะไรอ่ะ13 0 46ซึ่งเป็นแม่ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยอีก25 กิโลคุณดูเซตนี้ก่อนแค่เซตนี้เซตเดียวก็ซัดไป75 กิโลแล้วมันจะไม่งามได้ยังไงล่ะใช่ไหมอันนี้คือเซตนี้ เอ้าไม่สะใจใช่ไหมคุณต้องการปรับสมดุลในพืชทนแล้งทนหนาวใช่ไหมอย่างภาษาเซลล์มันพูดเราก็ใช้อะไรซิงค์ซัลเฟตไปอีก5 กิโล ไหนเอ้าคุณอยากให้มันผสมเกสรติดคุณก็ใช้บอริกเข้าไปสิ บอริกมันก็จะได้อะไร โบรอนไงอีก5 กิโล นี่คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าโบรอนมันจะไม่ละลาย เพราะโบรอนมันละลาย 4% จากสารละลายใช่ไหม แค่5 กิโลจาก150 ลิตรเนี่ยนะเกลี้ยงครับไม่มีเหลือนะครับบอริกเสร็จปุ๊บคุณต้องการอะไรล่ะคุณต้องการเม็ดมันใสใช่ไหมคุณก็ใช้แมงกานีสซัลเฟต อีก 2.5 กิโล คุณใช้อะไร เหล็ก ซัลเฟต อีกเท่าไหร่ 2.5 กิโล แล้วก็ใช้ EDTA นะครับมันจะเป็นตัว บางทีเนี่ยธาตุพวกนี้มันเป็นประจุบวกประจุลบมันคอยผลักกันไงมันไม่เข้ากันใช่ไหมหลักการเขาก็เลยใช้ EDTA เข้าไปให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นเข้าผสมกันได้ดีนะ อีก EDTA อีก1 กิโล ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ เนี่ยสูตรมันก็แค่นี้แหละก็13 0 15นี่ก็จะได้สูตรนี้ขึ้นมา ผสมข้อดีของมันนะผมบอกให้ก่อนนะครับ ผสม แล้วใช้ได้เลย ไม่ต้องหมัก ผสมวันนี้กลางวันนี้เย็นไปฉีดได้เลย ไม่ต้องหมักไม่ต้องรอลีลาอะไรทั้งนั้นเลยไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย ไม่ต้องไปสับไม่ต้องอะไรวุ่นวายนะข้อดีข้อที่2ก็คืออะไร เก็บได้2 ปี เก็บไปนะครับ2 ปีใต้ถุนบ้านท่าน ก่อนใช้ก็เขย่าหน่อย แต่ว่ามันไม่หมดหรอกครับเชื่อผมเถอะเฮ้ยแต่มันหมดไวนะเพราะเดี๋ยวมันก็ใช้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ ข้อดีที่3คือ เข้าได้ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้านี่เป็นเรื่องใหม่มากผมก็ไม่คิดว่าเขาจะไปผสมยาฆ่าหญ้า ตอนไล่น้ำคุมค่า10 วันใช่ไหม เขาก็ไปฉีดกับยาฆ่าหญ้า แล้วปรากฏว่ามันไม่อานไม่งันข้าวมันตั้งดีเขาก็เลยไปฉีดกับยาฆ่าหญ้าแล้วก็ไปฉีดกับยาผักบุ้งในหอมมะลิใช่ไหมไอตัว ใบกว้าง เนี่ยยาโรคพืชได้ยาแมลงได้ เนี่ย อัตราการใช้นะครับ300 500 ถึง 1,000 ซีซี ต่อน้ำ200 ลิตรนะ อันนี้เป็นพวก ธัญพืชนะครับ ข้าว ข้าวโพด อ้อย มัน ใส่เต็มที่เลยครับ ถ้าในโดรนบอกว่า 250 ถึง 300 ซีซีต่อไร่นะ เดี๋ยวเขาจะคำนวณออกมาให้เอง แต่แค่บอกสูตรนี้เขาก็รู้แล้วครับ บอกว่า 1 ลิตรต่อ 5 ลิตร ฉีดนะครับ แต่ในผักอย่าใส่เยอะครับ เพราะมันตอบสนองดีมากนะครับ 30-50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรพอแล้วครับ ในผักในผลไม้นะครับ อย่าไปใส่เยอะครับ เดี๋ยวไหม้ เนาะมันแล้วมันจะไป ตันหัวฉีด แล้วมันจัดการยาก เอาเกรดสีขาวเท่านั้น แล้วก็ 10-0-0 นี่ก็หาเยอะ 13-0-16 เยอะแยะอยู่แล้วครับ แต่ว่าไอ้พวกซิงค์พวกอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปหาซื้อที่เว็บเพจเอา เดี๋ยวจะฝากพี่เจี๊ยบมาให้ ถ้ากลุ่มสนใจนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ลงทุนแค่ 4,000 บาท จุดคุ้มทุนนะทำอะไรเราต้องรู้จุดคุ้มทุนนะครับ จุดคุ้มทุนเนี่ย ผมบอกให้เลย 1 ลิตรเนี่ย ฉีดได้ 5 ไร่ ลิตรละ 20 บาท ใช่ไหม ดังนั้นไร่หนึ่งก็เท่ากับกี่บาท 4 บาท ไร่ละ 4 บาท นาข้าวนาปังขี้หมูขี้หมาฉีดแค่ 4 ครั้ง ดังนั้น 1 ไร่ฉีด 4 ครั้งเป็นเงิน 16 บาท 16 บาท แต่ยิวคุณเพิ่ม 10-20% นะ ถ้า มันทำให้ยิวคุณแล้วเอาเงินเอาขายเป็นเงินได้ 500 ถึง 1,000 บาท แต่เอาเงิน 16 บาทไปแลกอ่ะ มันคุ้มที่จะทำไหม มันโคตรคุ้มเลยนะ ผมบอกให้ก่อน แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ตอนนี้คนมันไม่มีเงินครับ ถึงแม้รู้ว่ามันดีขนาดไหนอยากมีผ้าม่านอยากมีอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าในเงินมันไม่มีอ่ะ ใครจะมาซื้อปุ๋ยน้ำได้ใช่ไหมก็ต้องไปซื้อกับข้าวให้ลูกก่อน ซื้อนมให้ลูกก่อน 500 เนี่ย โอ้โห หายาก แต่ว่า ถ้าเรารวมตัวกันเอา 500 มาแต่แรก แต่อยู่หลังบ้าน 20 ลิตรแล้วอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โห กองอยู่หลังบ้าน 20 ลิตรใช่ไหม อยากฉีดตอนไหนก็ฉีดได้เลย ใช่ไหมล่ะครับ แต่ 500 บาทตั้งใจว่าจะฉีดแคลเซียมเซียมโบรอนเนี่ย คิดแล้วคิดอีก ไม่เอาแล้วว่าเงิน เดี๋ยวเก็บเงินไว้ก่อน พืชมันก็เลยไง เอาไว้ก่อน ใช่ไหม เอาชีวิตก่อน แต่ถ้าเราปรับเกษตรกรเนี่ยให้ลงทุนเนี่ย 500 บาทได้มา 20 ลิตรเนี่ย และเราเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนอำนวยการให้นะครับ เนี่ยช่วงนี้ครับ มันจะทำให้เราแบบ ดูดีอะนะ ผมพูดจริงๆเลย